สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ครูเย้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้อาหารไทยภาคใต้นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ชื่ออาหารและรสชาติอาหารของภาคใต้นะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
เพลงที่เด็กๆได้ฟังจบไปนะคะ มีชื่อว่า อาหารดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้รสชาติและอาหารของภาคใต้กันนะคะ แต่ละภาคเนี่ยก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มีความหลากหลายและความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกัน อย่างอาหารภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ด ร้อน แล้วก็มีเครื่องเทศเป็นส่วนผสมค่ะ มีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารไทย พื้นบ้านกับอาหารอินเดียนั่นเองค่ะ อาหารปากใต้เป็นอาหารที่อร่อยมากๆเลย มีรสชาติจัด ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัด เค็มจัด หรือว่าเปรี้ยวจัดนะคะ ซึ่งจะนิยมใช้เครื่องเทศเยอะๆตอนที่ทำกับข้าวนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีเมนูอาหารภาคใต้มาแนะนำให้กับเด็กๆได้รู้จักนะคะ ข้าวยำ แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ผัดสตอใส่กะปิ ต้มส้ม น้ำบูดู แกงเหลือง ข้าวหมกไก่ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของอาหารภาคใต้ที่มีรสชาติทั้งเผ็ดเค็มแล้วก็เปรี้ยวที่ต่างกันค่ะ อาหารภาคใต้ที่เรามักจะเห็นบ่อยๆนะคะก็อาจจะเป็นต้มส้มหรือว่าแกงไตปลานั่นเองค่ะเด็กๆวันนี้หนูได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าภาคใต้มีอาหารอะไรบ้างและมีรสชาติเป็นยังไง เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะให้เด็กๆเรียงภาพอาหารของภาคใต้นะคะจากภาพที่มีขนาดเล็กไปหาขนาดใหญ่และจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนั่นเองค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งภาพกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ